สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมตบอีกแล้ว แต่ในการตบในครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้มาช่วยนางซินอีกต่อไป ซึ่งลูกสาวของแม่เลี้ยงนางซินนะคะ จะกลับมาแก้แค้นแล้วก็ทวงบัลลังก์บ้านนี้คืนค่ะ เกมนี้นะคะก็มีชื่อว่าคาเมเลีย2นั่นเอง <laughs> ใช่ ฉันเอง ฉันคือลูกสาวของแม่เลี้ยงนางซิน และทุกวันนี้ฉันก็ต้องทนทุกข์ทรมานรับใช้มัน แทนที่ทุกอย่างจะเป็นของฉัน แต่แก แกต้องได้รับความเจ็บปวด ฉันจะเอาทุกอย่างคืน อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย ฉันกัดถุงมือจนจะขาดหมดแล้วเนี่ย กดเข้าไปในเกมกันเลยค่ะ ขอเล่นเป็น easy แล้วกันนะ เริ่มกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฉันได้นอนคิดอยู่บนเตียง เอ๊ะ จะทำยังไงดี ฉันถึงจะได้ทุกอย่างกลับคืนมา เวลาไม่นาน หยิกหย่อยก็ได้ค้นพบกลวิธีในการจัดการนางซิน ใช่ ฉันรู้แล้ว เราจะต้องใช้ฝ่ามืออรหันต์ ก่อนหน้านั้นนางซินเคยใช้กับฉัน แม่และคนใช้ ฝ่ามือที่มีรอยดอกกุหลาบสีชมพูนั้น เราต้องล้มมันให้ได้ พอหยิกย้อยฝอยขัดหม้อพูดกับตัวเองจบ เขาก็รีบมัดผมทันที โอ๊ย หนังยางฉันหายไปไหนเนี่ย ใช้หนังยางรัดแกงแทนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน แกจะไปไหนอ่ะไอ้น้องเล็ก อย่าบอกนะว่าแกทำท่าแบบนั้นอ่ะ จะไปตบกับคุณหญิงซินงั้นเหรอ ฉันขอเตือนแกนะว่าแกอย่าทำแบบนั้น ไม่งั้น คุณหญิงซินต้องเอาพวกเราตายแน่ๆ ฉันคงเตือนแกได้แค่นี้ เอาล่ะ ฉันขอไปซักกางเกงในต่อแล้วกันนะ คุณหญิงซินเมื่อวานเนี่ยขี้แตกด้วย ฉันต้องรีบไปซักก่อน ฉันไม่มีวันที่จะให้พี่ไปซักกางเกงในมันอีกแล้ว นี่แน่พี่ต้องยอม ยอมรามือ มากบฏกับฉันเถอะ โอ้โห เล่นยังไงแล้วเนี่ย นี่แน่ โอ้ย แก ไอ้น้องทรพี แกจะทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง ฉันจะรับใช้คุณหญิงซินตลอดไป นี่แน่ <laughs> พี่ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเนี่ย ฝึกปรือฝีมือมานาน ฉันจะทวงทุกอย่างคืน และหลังจากนั้น ฉันจะให้พี่เปลี่ยนมาซักกางเกงในฉันแทน หลังจากที่เธอจัดการพี่สาวคนโตเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้มุ่งหน้าไปที่ห้องโถงทันที
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้โห ป้าห้อยหัวมาเลยเหรอ
คุณหนูคะ คุณหนูจะไปไหนไม่ทราบคะ ดูสายตาอำมหิตของฉันซะก่อน ถ้าคุณหนูจะไปหาคุณหญิงซินล่ะก็ ฉันจะขวางจนตัวอ้วนเลยนะคะ
ไม่ต้องตัวอ้วนหรอก แค่นี้แกก็เพละจะตายอยู่แล้ว
ฉันขอเตือนอีกครั้งว่าให้คุณอยู่ไกลจากประตูห้องนอนของคุณหญิงซินจะดีกว่า ไม่เช่นนั้น ฉันจะให้คุณดมกลิ่นจักแร้ฉัน
นี่ ถ้าแกคิดว่าจะกระแร้แกกลิ่นแรงขนาดนั้น ก็มาสู้กันเลย
ฉันไม่เคยแพ้ใครมาก่อน มาสู้กัน
และแล้วศึกวัดกิ่งจักรแร้ก็เกิดขึ้น นี่แน่โอ้โหยา นี่แน่วิธีการเล่นเกมนี้นะคะคือเราต้องแบบว่า เป็นเส้นตรงให้ได้โดนหน้าพวกนี้ด้วยนะคะนี่แน่โอ้โหเลือดกำเดาไหลแล้ว
นี่แกตบฉันซะหน้าบวมเลยนะเหมือนครั้งที่แล้วรู้สึกเหมือนเดจาวูไงก็ไม่รู้
นี่นะโอ้โหน้ำลายแตกฟอง เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยต้องตบคนแก่เนี่ยถ้าแกไม่มาขวางฉันตั้งแต่แรกแกก็ไม่จำเป็นต้องน้ำลายแตกฟองขนาดนั้น <laughs> เป็นยังไงล่ะแกคงรู้แล้วใช่ไหมว่ากลิ่นจักรแร้ฉันเนี่ยน่าหลงไหลมากกว่าใคร
เหม็นมากฉันพูดเลยฉันยอมแพ้
หลังจากที่หยิกหยอยได้ประชันกลิ่นจักรแร้กับคนรับใช้แล้วเธอก็ได้มุ่งหน้าไปที่ห้องโถงทันที
นั่นมันจะเข้าไปหาคุณหญิงซินแล้วฉันต้องทำอะไรสักอย่างหยุดนะ
เฮ้ยตัวริ้วตัวไรอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันว่าฉันจัดการป้าแกคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
ฉันไม่มีวันให้แกเข้าไปหาคุณหญิงซินเด็ดขาดคุณหญิงซินบอกว่าถ้าห้ามแกไม่ได้ฉันคงต้องตกงาน
เฮ้ย แค่เด็กตัวเล็กๆแค่นี้นะโอ้โหมีสองคนเลยเหรอ ถึงงานใหญ่แล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวบ้านนี้มีผีแฝดหรือไงเนี่ยน่ากลัวจริงๆ
พวกเราจัดการมันเลย
ลุย เอาล่ะฉันผ่านมาสองคนแล้วฉันจะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาดมาเลยยายเด็กแฝดมาตบกัน และแล้วเราก็ได้เจอศึกใหญ่กับเด็กนรกนะคะโอ้โหนี่แน่มาแพ็คคู่ก็ต้องตบแพ็คคู่นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหสวนกับแพ็คคู่เลยนี่แหละโอ้ยคอนี่ยาวเลยโอ้ย นี่ เล็งยากนิดนึงนะคะแบบแพ็คคู่นะคะ นี่
โอ้ยฉันว่าเราหนีกันก่อนดีไหมโอ้โหไม่เป็นไรหรอกมันเหลือ3ดอกแล้ว พวกเราสู้ได้แน่นอน คุณหญิงซินจะต้องภูมิใจในตัวเราแน่ๆโหน้ำตา
น้ำหูน้ำตาไหลหมด โอ้โหยังนี่นะ
โอ้โห หงายเงือบพร้อมกันเลย
พูดแล้วไม่จำคนใช้บ้านนี้นี่เป็นอะไรนะเกาะติดเป็นแมลงวันตอมขี้เลยเท่านี้ก็คงหมดเสี้ยนหนามแล้วสินะหลังจากที่เธอได้ตบเด็กแฝดไปแล้วเธอก็ได้มุ่งหน้าไปที่ห้องโถงทันที แต่แล้วเงาที่ประตูนั้นฮะหัวหยิกๆนี่มันคุ้นมากเหมือนบรอกโคลีแถวบ้านเลยเป็นไปไม่ได้อย่าบอกนะว่าแม่ก็จะมาขวางหนูอะ
ฉันไม่ได้มาขวางแกหรอกตอนนี้เนี่ยฉันแก่เกินไปเกินกว่าที่จะขวางแกแล้วแต่แม่จะบอกว่านางซินน่ะเอ้ยไม่ใช่นางซินนี่คุณหญิงซินน่ะเขาใจดีกับพวกเรามากเขาให้งานเราทำแล้วก็มีค่าแรงวันละ300 บาทแม่รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่วันนี้แม่ได้ถูพื้นแล้วก็ล้างจานเป็นแล้วเอาละลูกลูกกลับไปนอนในห้องนอนเถอะอย่าสร้างเรื่องสร้างราวเลย
คุณแม่คะคุณแม่จะยอมเป็นคนใช้มันตลอดชีวิตไม่ได้คุณแม่ก็แก่เป็นบรอกโคลี่แล้วนะคะ
แม่รักที่จะเป็นบล็อกโคลี่ที่สุดเอาละกลับห้องไปได้แล้วเจ้าหนูน้อย
ไม่มีทางหนูจะเข้าไปตบมัน
ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ขอเชิญนี่อัญเชิญร่างแยกของแม่มานี่คือเพื่อนของแม่เองอ้าวสวัสดีเขาสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นหน้าตาเขาแบบเนี้ยแต่เขาใจดีมากเลยนะลูกอ้าวตบกับเขาละกัน
ได้แม่ตัวยักษ์มานะคะจะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โหมีหลบด้วย
ฉันจะต่อยแก
นี่นะจะต่อยอ่ะจะต่อยอุ๊ยนี่โอ้โห หงายเงิบหงายเงิบดูปากมันดิ ดูมันใส่นี่ด้วยนะคะเป็นเหมือนเป็นโบลายดอกทานตะวันนะคะสุดยอดตาแดงด้วยตอนนี้เลือดกำเดาเริ่มไหลแล้ว โอ้โหอย่าทำฉันอย่าทำฉัน
อย่าเลยนะคุณหนูกลับไปนอนที่ห้องเถอะคุณแม่คุณหนูหวังดีนะ
ไม่มีทางฉันไม่มีวันที่จะล้างส้วมให้นางซินอีกต่อไปแล้ว นี่แน่ตอนนี้มันเหลืออีก2หัวใจนะฮะนี่ เราเหลือ3ค่ะถ้าเราชนะ1แมตช์นะคะเราก็จะได้หัวใจมาเพิ่มใช่ไหมไม่ใช่หัวใจดิเป็นดอกไม้เนาะ เดี๋ยวทำไมร้องไห้ถึงเป็นสีเขียวอ่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันเป็นเดอะฮัก
โอ้โห เดี๋ยวโอ้
เนี่ย
แกกล้าทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงไอ้ยักษ์
ฉันบอกให้คุณหนูไปนอนซะ
มาเหลือดอกสุดท้ายแล้วโอ้โห นี่นั่นหยุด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 เลยหยุดเลย
โอ้โห ยอมแพ้ก็ได้สลายโตเป๊บ
เฮ้อ ฉันไม่ไหวแล้วนะกว่าจะถึงนางซินดอกหัวใจฉันคงหายหมดพอดีหวังว่าคงไม่มีตัวริ้วตัวไรอะไรมาขวางฉันอีกแล้วนะเอาล่ะถึงเวลาที่ฉันจะเดินไปที่ห้องโถงแล้วยิกย้อยฝอยขัดหม้อเดินไปที่ห้องโถงทันทีให้ฉันเดินไปได้แล้วล่ะฉันจะเดินไปหลายรอบแล้ว และแล้วสิ่งที่เธอพบเห็นนั่นก็คือนางซินที่กำลังรอเธออยู่ในห้องโถงอ้าว มาแล้วเหรอ ฉันจะต้องใช้ดอกกุหลาบนี้อีกครั้งสินะถ้าฉันแพ้ฉันจะทำยังไงดีฉันต้องกลับไปเป็นคนใช้เหมือนเดิมเหรอเนี่ยแต่ถ้าฉันชนะฉันจะให้เธอมาขูดเล็บขบฉันอีกครั้ง ได้ฉันรับคำท้าแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะถ้าฉันชนะแกก็มาขูดเล็บขบฉันเหมือนกันงั้นเรามาเจอกัน
สัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญาต้องเป็นสัญญา เอาเลยค่ะตอนนี้เนี่ยเรามาถึงนางซินไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นี่ เราจะต้องอ้อย มาเราต้องไม่ตบ เราหนึ่งวันไปวันโอ้โห นี่ดอก
อ๋อเดี๋ยวทำไมมันตบแรงจัง
มาเริ่มกันใหม่ โอ้โหอันนี้ยากเหลือเกินเลยนะคะพูดเลยโอ้โหมันตบทีตบสองทีเลยเหรอ โอ้โห หลบ สวน เอาอีกโอ้โหเดี๋ยวแกจับมือฉันเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวยังไงแกก็สู้ฉันไม่ได้ฉันบอกแล้วสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น อย่าบอกนะว่าเกมนี้มันสร้างมาไม่ให้ฉันชนะน่ะ ใช่แล้วเกมนี้ยังไงมันก็เป็นของฉันฉันคือซินเดอเรลล่าแกจำได้ไหม <laughs> แกก็เป็นได้แค่หมาข้างถนนเท่านั้นแหละ ไปเถอะเจ้าแมว ถึงเวลากินวิสกัสแล้ว
คุณหนูสินคะ แล้วจะให้เราจัดการกับยายหยิกหยอยยังไงล่ะคะ
เอาหล่อนกลับห้องไป แล้วให้หล่อนเตรียมตัวเอากรรไกรตัดเล็บมาแคะเล็บขบฉันในเร็ววัน
เหมียว ค่อยเตือนเจ้าแล้วเด้อว่าเจ้าอย่าทำแบบนั้นกับคุณหนูสิน ไม่งั้นเจ้าก็ไม่ต้องโดนอะไรแบบนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตบซินเดอเรลล่า เอาเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวแป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แป้งด้วยนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ